มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดยะลาก็ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอยู่ ยิ่งมีสายพันธุ์โอมิครอนเข้ามาค่ะสำหรับโควิดในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สิบเจ็ด ราย ขณะที่ศูนย์ตรวจ เอ ที เค ของเทศบาลนครยะลาก็เปิดให้บริการค่ะสำหรับท่านที่ต้องการที่จะไปตรวจนะคะแล้วก็อยากจะได้ในส่วนของใบรับรองการตรวจโรคด้วยค่ะ สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า จังหวัดยะลาในวัน ล่าสุดนะคะ ต้องบอกว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเป็น สิบเจ็ด ราย ซึ่งเมื่อวานนี้พบเพียง สิบ ราย ก็ยังคงหลักสิบกันต่อเนื่องเป็นเวลาหลายวันค่ะ ป่วยสะสม สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ราย กำลังรักษา สองร้อยสาม ราย รักษาหายแล้วค่ะ ห้าหมื่นสองร้อยยี่สิบสาม ราย วันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่ในส่วนของพื้นที่อำเภอเมืองยะลาเสียชีวิต หนึ่ง ราย สะสมรวมค่ะ สามร้อยห้าสิบห้า ราย ส่วนการตรวจเชื้อด้วย เอ ที เค พบผู้ป่วยที่เข้าข่ายติดเชื้อสะสม แปดพันสามสิบหก รายค่ะ ขณะที่ทางด้านของศูนย์ตรวจ เอ ที เค สะพานดำ เทศบาลนครยะลาก็ได้เปิดบริการตรวจโควิด สิบเก้า เพื่อขอหนังสือรับรองการตรวจโควิด ช่วงวันสุดท้ายนะคะ ของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็มีพี่น้องประชาชนค่ะ เดินทางกลับมาเยี่ยมญาติ แล้วก็ต้องไปทำงานกันอีกครั้ง สถานที่ทำงาน หรือสถานศึกษาบางแห่งต้องใช้หนังสือรับรองในการกลับเข้าทำงาน โดยทางศูนย์ตรวจสะพานดำค่ะ ก็ขอรับสนับสนุนชุดตรวจรายละ สามร้อย บาท เป็นชุดตรวจ เอ ที เค ค่ะ แบบ Professional ไม่ใช่แบบ Home Use ตรวจเองที่บ้าน ส่วนประชาชนที่มีความเสี่ยงสัมผัสผู้ป่วย เทศบาลนครยะลาก็ได้เปิดให้บริการตรวจฟรีตามปกติ ซึ่งประชาชนก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด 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 เก้า ค่ะ